ต้องเรียกว่าตัวของ พี่เองก็เป็นคนที่ ขาดความมั่นใจในตัวเองเนาะแล้วก็แบบมีความแบบ พารานอยขี้กังวลไปเองหลายๆอย่าง แต่หลังจากที่ได้ไปทำเรกิแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากนาทีจากน้องเมย์หลายๆอย่างแล้วเนี่ยแล้วก็พอกลับมาแล้วเราเจอกับสถานการณ์ที่แบบ ทำให้เรา จะ trigger panic ของเราอีกอะ
อืมอืมอืม
พี่ก็จะนึกถึงเสมอว่าเฮ้ยนึกถึงคำพูดที่เราได้รับมาจากวันที่ไปทำเรกิว่า เฮ้ยเป็นอีกแล้วนะยังไม่ทันเกิดเรื่องอะไรเลย สติแตกไปก่อนกลับมาก่อนใจเย็นๆมันก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่ทำได้แต่ว่าวันไหนที่แบบเออสภาพจิตใจเราโอเคอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเหมือนเราถืออะไรบางอย่างอยู่แล้วมันเป็นป้ายที่คอยบอกเราว่า
อืมอืม
เอ้ยเธอกำลังจะหลงทางนะเหมือนเข็มทิศอะ
อืมอืม
เรากำลังจะเลี้ยวไปในทางที่แบบ เอ้ยฉันมันไม่ดีเขาไม่เอางานฉันแน่เลย มันก็จะค่อยๆชี้ไปอีกทางบอกเฮ้ยตั้งสติเธอกำลังคิดไปเอง เพราะถูกสอนมาให้ นึกถึง worst case scenario ไว้ก่อนตลอด บวกกับ สภาพจิตใจที่ก็ไม่ค่อยดีก่อนหน้านี้มันก็เลยแบบ ยิ่ง จับมือคอมโบ ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ดี หรือเราทำยังไม่ดีพอทั้งๆที่จริงๆแล้วเรื่องมันยังไม่ทันเกิดเลย
อืม อืม
อืม ก็ยังก็รู้สึกว่าเหมือนกับเราได้ solution ทางความรู้สึกและทางอารมณ์ มาจากการทำเรกิ